สวัสดีค่ะ ที่นี่พ่อใหญ่บุญฟาร์ม จังหวัดสระแก้วค่ะ มื้อนี้น้องพามาชมแปลงหญ้าที่น้องปลูกไว้ให้งัวนะคะ น้องปลูกหญ้าไว้หลายชนิดนะคะ ทั้งหญ้าขน หญ้าแพงโกลา ลูซี่ เนเปีย แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ก็จะมีถั่วฮามาตากับถั่วคาวาเขตปนมานิดหน่อยนะคะ น้องจะเลือกปลูกหญ้าตามพื้นที่ดินของเจ้าของนะคะ อย่างแพงโกลาน้องก็จะปลูกไว้ข้างสระน้ำอะค่ะ ตรงต้นมะพร้าวตรงนั้นจะเป็นสระน้ำนะคะ ช่วงฤดูแล้งน้องก็จะเอาสูบพญานาคมาสูบน้ำให้เขาอะค่ะ เพราะน้องบ่สามารถเดินระบบไฟมาเพื่อรดน้ำได้นะคะ เพราะมันไกลจากบ้านมาก แล้วก็ปลูกหญ้าขนไว้ตรงที่ราบลุ่มอะค่ะ ตรงที่เป็นหนองน้ำอะค่ะ หญ้าขนจะมักที่เป็นหนองๆ มากเลยค่ะ เขาจะสามารถตัดได้ทั้งปี ช่วงฤดูแล้งหญ้าขนนี่ก็จะสามารถตัดได้นะคะ หญ้าแต่ละชนิดโปรตีนก็จะต่างกันเล็กน้อยค่ะ ก็ต้องเสริมโปรตีนให้เขาด้วยอาหารข้น เสริมเกลือแร่ เสริมวิตามินบำรุงให้เขาอยู่ดีค่ะ แต่ว่าหญ้านี่น้องจะให้กินทั้งปีเลยค่ะ ก็จะมีเสริมอาหารหยาบด้วยฟาง แพงโกลาแห้งเล็กน้อยค่ะ ที่ตัดหญ้าทั้งปีก็เพราะช่วยลดต้นทุนในการซื้ออาหารซื้อฟางนะคะ หญ้านี่จะปลูกไว้ราวๆ ประมาณ 10 ไร่ค่ะ หญ้าลูซี่อะค่ะ น้องจะปลูกตรงที่ราบ หญ้าลูซี่ปลูกง่าย ไถแล้วก็หว่านแล้วก็ปลูกได้ง่ายเลยค่ะ หญ้าลูซี่บ่มักน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำขังน้ำท่วมนี่ เขาจะเหลืองแล้วเขาก็จะตายเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นป่ายางนา น้องปลูกหญ้าหวานอิสราเอลไว้ให้กินเล่นๆ นะคะ บ่ได้ปลูกหลาย ก็จะมีเนเปียเสริมเล็กน้อย ในที่น้องน่ะจะปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจไว้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ในบริเวณที่ว่างของร่องไม้ป่านี่น้องก็จะปลูกหญ้าไว้ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าลูซี่ค่ะ ก็จะตัดวนไปวนมาอยู่นี่ทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้แซมบ้างนะคะในแปลง นี่ก็ปลูกมะปรางไว้ค่ะ ส่วนมากผลไม้อยู่ที่น้องปลูกไว้ก็จะปลูกไว้ที่แบบทนแล้งอะค่ะ บ่ต้องการดูแลมาก ให้เขาอยู่ได้ ส่วนมากจะเป็นมะปราง มะม่วง มะพร้าว ขนุนหมู่เนี่ยค่ะ แต่บ่ต้องการดูแลมาก ก็จะประมาณนี้ค่ะ แปลงหญ้า น้องจะเน้นให้กินหญ้า เสริมด้วยฟาง เสริมอาหารข้น เสริมเกลือแร่ เสริมวิตามินบำรุงทั่วไปอะค่ะ แต่จะเน้นให้เขากินหญ้าให้เขาอิ่ม เพราะว่าที่เลี้ยงไว้คือเป็นแม่พันธุ์ส่วนใหญ่ แค่เขากินอิ่ม นอนสบาย บ่มีโรคภัยนี่ คนเลี้ยงก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านเลี้ยงวัวอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ